สวัสดีครับวันนี้เรามาดูฟาร์มไก่งวง สุระพงษ์ฟาร์ม บ้านโป่งแค อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูครับเชิญเข้าไปชมได้เลยครับ อันนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์บ่ครับ ใส่เถอะป่ะ ใส่อะไรอยู่ใส่ละ
นี่ไงน้ำกดผมมัน
ครับมื้อนี้มาเบิ่ง
มันบ่มีไฟมันบ่มีไฟ
ไก่งวงของอัน
สุรพงษ์ฟาร์ม
สุระพงษ์ฟาร์มบ้านโป่งแค อำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำภูครับ เพิ่นท่านปลัดพามาครับ โอ้ เนี่ย ยกพื้นสูงเลยเนาะ เหตุผลที่ยกพื้นสูงคือ
อ๋อ มันคุ้มลูกง่ายแหละครับท้องสิบ่ได้เสียนี่ลูกเจี๊ยบครับ
อันนี้ลูกไก่งวงที่นี่
แม่นนี่แหละครับลูกไก่งวง
ฮะ
นี่แหละผมบอกจำนี่แหละไปเลี้ยง
ยายเสียมาบังลูกไก่งวงยายเสียเนี่ย
ป้ายายพี่ล่ะ
อันนี้ลูกไก่งวงครับ ผมนึกว่ามันลูกไก่ บ้านเฮาแหม
โอ
นี่ติ้ลูกไก่งวงน่ะ
ครับ
ลูกเจี๊ยบมันเอาไปจะซ้ำนี่แล้วเป็นบ่
ผมเอาไปจะทำนี่แหละครับ
ได้เล็กได้จังมือแล้วจ้ะเนี่ย
อ้าวน่าสิบ่เกินบ่ทันได้ถึง4-5มื้อเนาะ
อ๋อ
ของผมอ่ะเว้ยมา3 เดือนนี่เนาะ3 เดือนเต็มเลยเนาะ
ครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปน้ำเด้อนะครับ มาเยี่ยมฟาร์มสุระพงษ์ฟาร์มครับโพงแค่
ไปลาวแต่บ่สั่งล่วงหน้ามันเลยมันบ่มีไผเฮ็ดเนาะ
นาวังครับ อันนั้นไข่ยังครับพันน่ะ
ไข่ไก่ง่วงครับ
อันนี้สิเฮ็ดไว้ยังครับน่ะ
พิเศษเคาน์เตอร์ครับ
อ๋อพ่อฟักตู้แม่นบ่
ครับตู้ครับ
โอ้เพิ่นใส่ตู้ฟัก
โอ้ยอยู่นี่ก็แห้งคือกันตัวนี้
แห้ง
มันมีน้ำ
โอ้เรียบร้อยตัวเนาะ
ครับมีไข่ไก่งวง เซ็ตเข้าตู้เพื่อฟักครับ ไปห้อยเบิ่งโตมันปะนี่ เพิ่นฟัก
กำลังมาสินั่งลง
ไข่มันนี่ขายบ่ครับ
บ่ครับบ่
บ่ขาย ถ้าขายกับแพงกันบ่
แห้ง
โอ้นี่อันนี้จักเดือนครับเนี่ย
อันนี้2 เดือนครับ
2 เดือนซ้ำกับของ
ผมว่าฟาร์มที่ใหญ่ที่สุดในประเทศอะไร
ท่านปลัดตัวนะ
น้อยก่อน
เนี่ย จุ่มเนี่ย
ของไก่กรอบอยู่มันคนละพัน
อันนี้ไงเห็นใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา
อันนี้เป็นพันธุ์ใหญ่นะคนละพันกับของผมเนี่ยบาทเนี่ย
2 เดือนเด้
เตี้ย
เบื้องหน้าอกมันนี่
เนี่ย 2 เดือนเด้เนี่ย
อ๋อ
อันนี้คนละพันเนาะ
อันนี้2 เดือนป่ะครับ
นี่
ของไอ้กรอบมันก่อนจังว่าถามว่า
กากมันหมักยีด
ไม่ใช่สิจะเลี้ยงเป็นลำเป็นสันในเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเอากากมันนั่นบ่
แต่มีส่วนกากมันหมักยีด
กากมันมาครับกากมันกับมันครับ
กากมันหมักด้วยยีสต์
เขาสิถือเสือกินยีด
หันมาถือกินคือเรานั่นบ่
แม่นครับแม่น
อ๋อ นี่เพิ่นเลี้ยงหลายครับอายุ2 เดือนครับ ไก่งวงสุระพงษ์ฟาร์ม โอ้โหนี่ของแท้
อันนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ลูกใหม่บ้านใครมาตะไคร้
อันนี้เอาลงไม้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ติเนี่ย
ครับว่าจะเริ่มไข่แต่มือละ7-8หน่วยเนี่ย
อ๋อ
ลูกผสมตัวเนี่ยง่ายๆเนี่ยเนาะ
เป็นพันธุ์ใหม่หมดครับเป็นพันธุ์ลูกผสมเป็นพันธุ์ใหญ่ ต่อไปบ่มีดอก พันหน่อยคือเก่า
ครับอันนี้ใหญ่สุดประมาณจักกิโลครับ
พวกนี้ก็สิอยู่18
18 กิโล
ครับตัวผู้มันตัว15ถึง18มันเป็น
15 ถึง 18 กิโลครับอ๋อนี่มันผสมครับ
รุ่นกลาง เป็นรุ่นกลางถ้ารุ่นพ่อแม่มันแทกกับ30ครับ
นี่ อ๋อ
แม่พ่อพันธุ์
อันนี้รุ่นกลางพ่อแม่ฮอด30 กิโล
ครับ
โอ้นี่ครับเพิ่นผสมพันธุ์ครับผสมแบบธรรมชาติ
ตัวนี้ปล่อยใส่อันนั้น ครับก็
ครับ อ๋อไก่ตอก อันนี้เขาเรียกว่าพันธุ์หยังครับนี่
มันเป็นลูกผสม
ลูกผสม
ครับไฮบริดของอันของไทยอิสราเอลผสมกัน
อ๋อไทยอิสราเอลผสมกันครับ โอ้โห
ตัวเมียก็จะอยู่ประมาณ8 ถึง 10 โล
ตัวเมีย8 ถึง 10ตัวผู้ถึง
15 ถึง 20ครับ
15 ถึง 20 กิโลกรัมครับ ผสมไทย
มันบ่เป็นพันธุ์แท้กันพันธุ์แท้ใหญ่หนักปานนั้น
อ๋อมันผสมแล้ว โอ้โหครับ
ไก่สาวไก่สาว
นี่ดูวิธีการให้อาหารครับ ยายสิเพิ่นให้กะละมังเลยนี่บ่ต้องไปใส่อันนั้น แต่ว่าแขวนสูงหน่อย
แบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้ครับ
เออเนาะแบบนี้ก็ได้
ไอ้ดัดแปลงแบบถ้าบ่อยากซื้อแบบ ว่าไอ้กระถางสำเร็จมันแพงก็ซื้อแบบนี้ก็ได้
ครับใส่กะละมังแต่ว่าห้อยสูง บ่ให้มันเคลียร์ อันนี้มันเขาแม่นเฮ็ดเป็นกิจลักษณะแท้
แม่นครับ ทั่วประเทศส่งทั่วประเทศแล้วก็ต่างประเทศ
อันนี้ของเราเนี่ย อันนี้ประเทศห้างครับเอาท่อ PVC ประมาณ4 นิ้วบ่นี่ เฮ็ดเป็นห้างเราให้มันจกกิน
อันนี้ก็ทันได้เต็ม
ครับ ให้มันจกกินบ่ต้องให้มันไป บ่ต้องให้มันไปเคลียร์ยากอันนี้แบบอีกแบบนึง
แล้วก็เขียนบ่ตรงนะ
ครับ
เขียนแตะโดนแล้ว
ไปมันเต็มแต่โดนแล้ว
ระบบน้ำครับ
อันนี้ลูกผสมบ่ครับขายพวกนี้
ผสม พวกนี้ก็ถือจองไว้แล้วนี่ว่าพ่อเขาล่ะ
ลูกผสม
อ๋อ
จองไปแล้ว
จองแล้ว
เล่าเริ่มเอาแล้ว
โอ้โห
มันเล่าไอ้
ใช่ป่ะ
เห็นไอ้ปูไก่งวงราชบุรีบ่
อ๋อ
ครับ
อีที่ออกยูทูบอีหยังโดนๆมันสิมาเอาอีนั่นล่ะ
อ่า อ๋อ
อ๋อ เขาจองหมดแล้ว
อืม
นั่นให้เขาอยู่ไกลบ่ได้กินแล้วสิบอกให้ยะสุวะลีลา
แม่ร้อยปูร้อย
อย่าลีลานะครับเขาจองหมดแล้ว
นี่ซุปนี่ไก่ขุนพ่อลาบนี่
โอ้โหครับอันนี้พ่อแล้วมันบ่เนี่ย
ก็เหรอครับ
นี่รุ่นนี้นี่
อันนี้เขาจองไปเนี่ย
การสีได้ใส่กันนะครับเพราะว่ามันตกปูร้อยตัวตัวแม่ร้อยตัวที่สิขายนี่
อ๋อ
ปาดออกไง
ได้สองร้อยตัว
ผู้ร้อยแม่ร้อย
เลยตัวนี้
ใหญ่เหรอคันท่านเขาสิคุ้มค่าเรือ
อันนี้ก็ลูกผสมตัวนี้เห็นบ่
แมน
ขาแข็ง
แมนหมดอยู่ในนี่บ่มีลูกผสมหมดเลย
ตัวนี้มาไล่แท้นี่แม่ ตัวนี้มาไล่แท้ ตัวแม่เขาผูครับเนี่ย
ตัวผู้ครับ
ว่าอยากได้แท้ตัว
ตอนนี้ผู้หมดตอนนี้แม่หมด
อ๋อ หั่นมันเห่าเหรอครับ
มันแย่มันขาว
แยกผู้แยกแม่
อันนี้
แยกว่าท่านตัวผู้แล้ว
ลูก
แม่ว่าท่าน
ลุง
เริ่มมาส่ง130
ผมบ่บอกราคาหรอกครับ <laughs> เขาสิบอกค่อยๆบอกกันภายใน <laughs> ราคาบอกกันเองครับวันนี้ถ้าให้เบิ่งว่า โอ้โหครับ แต่ไกลไปไกลมาได้บ่ฮู้จักว่ามีฟาร์มไก่งวงอยู่นี่ ไอ้คันบ่ได้ท่านปลัดพามาก็บ่ฮู้จัก
ว่า
ฮะ
สิ้นเดียว
ปิดทั้งไต
ใช่ครับ
แยกมันหน่อยมันใครบอก
ย่านนึกว่าพยายาม
พอพันธุ์มันนี่
เป็ดที่เหนือขายหมดเลย
เพิ่นเลี้ยงน้ำบ้าน
อื้อหือ
มันไม่เห็นน้ำมันนี่มันสกปรก
โอ้
เออ
ขนาดมันอยู่สูงเขาก็ยังบ่เอา
โอ้ผมบอกว่ามาพัก4-5ตัว
อันนี้มันเป็นหยังก่อนครับเนี่ย
โอ้เอาตัวเมียมันไปขายหมด
โอ้
สิโลสิเอาออกพันเก่ามันเป็นพันเก่า
โหเป็นพันธุ์เก่า
ครับนี่พันเก่า
อ๋อ
บ้านเก่า
มันนี่ตัวใดมันบ่งามก็เลยเอาออกคัดออกแต่ว่าตัวผู้บ่เป็นหยังมันงามอยู่เพราะว่าเขาตัวเอาตัวแม่มันนะ
สิบ่เลี้ยง อ๋อ
มันเลยเหลือตัวผู้
ครับ
ตัวใดบ่งามตัวแม่มันตัวนี้มันกำลังคอกตัวนึงกับบาด
อ๋อ
ตัวนึงกับตาบอดเขาซื้อไปเฮ็ดแม่พันธุ์
ครับ
ส่งไปบึงกาฬไปบึงกาฬว่าน
โอ้เอาไปแม่พันธุ์
บ่ได้ใส่
พ่อเองเบิด
เกี่ยวแล้วมันก็แล้วครับเก็บขั้น ก็แล้ว มันก็แล้วแล้ว มืออื่นก็เกี่ยวยามมื้อเช้าเที่ยนึงยามแลงเที่ยนึงก็เท่านั้นก็แล้ว
อ๋อ บ่ได้ใช้คนงานได้ใช้ธุรกิจในครอบครัว
บ่เฮ็ดสองคนก็แล้ว
เกียร์เช้าเกียร์แลง
เกี่ยเช้าแลง
ครับ
มันเกี่ยผู้เดียวก็แล้วอะ
เนาะ
คันเมียบ่อยู่ก็เกี่ยผู้เดียวคันอยู่ก็เกี่ยช่วยกัน
โอ
อืม
เอออันนั้นอิหยังอะ
้
ไก่ไข่
โอ้ไก่มันไข่
พันไข่ออกมาฟักเลี้ยงไข่แทนเป็ดเอาเป็ดหนี
เป็ดใบลูกมันบ่
อืม
ไม่ไก่เขาก็สิเลี้ยงแบบนี้
เฮ็ดมาจักปีโดนปีแล้วบ่ครับเนี่ย
มันจะบ่7 ปี8 7 8 ปี
7-8 ปีท่านปลัดเฮ็ดจักปีแล้ว
โอ้ยผม
<laughs>
เลี้ยงน้ำลังๆเพิ่นมา2-3 ปีแล้วครับ
คือเวทใหญ่ๆคือบ่รวดเอาจักซี่
อ๋อผมบ่ไหวครับบ่มีเวลา
มีคนอยู่เด้
<laughs>
เซาเฮ็ดงานก็เฮ็ดได้
บ่มีผู้ใด
แม่น
นี่ก็เจ้าเฮ็ดงานแล้ว
ไก่อยู่นี่ไก่บ่พอขายเลย
หน้าหนาวหน้าหยังจั่งซี้เดะมันเลี้ยงยากบ่ครับ
หนาวร้อนบ่เป็นหยังครับมันสิยากหน้าฝนระวังยากหน้าฝนคืออากาศชื้นเนี่ยมันสิเป็นโรคหลายครับ
โอ้ โอ้ชื้นสิเป็นโรคหลาย
ครับ
ยากฝน
ร้อนร้อนก็บ่เป็นหยังนี่ร้อนขนาดร้อนๆก็บ่เป็นหยังไก่งวงนี่
ครับ
ขนาดมันแดดๆมันยังแล่นไปตากปีกเลย
อ๋อ
หนาวก็บ่เป็นหยังครับ
ยากฝน
ยากหน้าฝนหน้าฝนนี่อากาศชื้น
อ๋อ
เบิ่งภาคใต้เขาเลี้ยงบ่ค่อยได้เป็นหยังเขาเลี้ยงขึ้นมาของเฮา
ฝนมันบ่สู
ครับ
ยังมีคนภาคใต้อยากได้เดือนละ500ตัว
ไข่นี่ขายบ่จ้ะ
บ่ไหว บ่ครับหัวตาซื้อมาเลี้ยง
พอเพิ่นซื้อมาเลี้ยงกิน
โอ้
เพิ่นซื้อมาเลี้ยงตัวน้อยมัน
นึกว่ามันบ่
เอาไข่มาฟักเอาซื้อไข่มามุมมาไข่เชื้อเอามาไข่มีเชื้อ
อ๋อ
เลยออกมาฟักเลี้ยงครับ
ทุกตัวในฟาร์มนี่คือพ่อพันธุ์เด็กเบิด
เพาะเลี้ยงหมดครับ
เพาะไข่เองเบิด
ครับ แล้วก็ซุ่มสมาชิกผู้ใดอยากเลี้ยงนำก็เอาอยู่นี่พันอยู่นี่
อ๋อ
ยามขายก็ขายให้เขานำคือเก่า
ครับ
นี่มันหน่อยๆยัง บ่แล้ว ถามก็ได้จักร้อยจักพัน
เดี๋ยวจะลองมึง
จากทั้งเบิดเท่าไหร่ครับทั้งเบิดเท่าไหร่ครับ
บ่หลายครับของผมคนเดียวก็708 9อยู่นี่ประมาณพันครับ
ประมาณ1,000 ตัว
เอาไว้ผมจะ50เลยนะถูกมัน
มีแต่ไก่ใหญ่เด้อบัดมันออกบ่ทันดี
เออกันนั่น
ของบักหนุ่งหมดแล้ว
ก็ได้ครับของผมมันก็เหลืออยู่หั่น
เออ
20 กว่าตัว
เดี๋ยว
มีเจ้าอื่นอีกแล้วเตี้ย
ไอ้พวกนี้ไข่กัน
โอเค
พวกนี้ไข่นี่มันสิได้ไวบัดนี้
เดี๋ยวเปล่าเนาะ ผมผ่านพ้นไปน้อยผมย่านเบิด
นี่ครับกินอาหารเก่งครับ อาหารเพิ่นใส่
อ่านก็บ่ได้หลายคันเฮาเลี้ยงตามเฮาคันเลี้ยงเฮ็ด
เป็ดบัด
แต่ว่าคือ
มันคือผูกบัวอยู่ข้างใต้
ครอบตัวมันต่ำโพด เฮ็ดขึ้นสูงๆซ้ำครอบอยู่อันตรงหน้าน่ะดี เพราะว่าเป็ดไก่มันก็เลี้ยงได้โพดต่ำโพด
ข้างล่างนี่เป็น
มันมีซุ่ม โหดรอดฟองตกลงไปผมคิดว่านะ
ข้างล่างขี้ไก่ตัวนี้ อันนี้ก็ขาย
ใช่ ครับ
ขาย
ตัวละ40 บาทพอๆกัน
ถุงละ40บ่พอ ครับขี้ไก่ครับ
จองไว้500ถุงนี่ก็มี
เพิ่นจองแล้ว500ถุงครับขายขี้ไก่พร้อมครับ
จองไว้จองไว้ 500
ถุงละ 40 บาทครับ
อีกก้อน100นึง
ไม่พอขายครับ
บ่มี อยากว่ากินบ่ทัน
ขันผ่านไปผ่านมาครับสุระพงษ์ฟาร์ม นาวังเข้าออกจากผาจอผาว่างมาบ่ไก่ครับ พิมพ์คำว่าสุระพงษ์ฟาร์มก็เห็นแล้ว
ขางอไปเลย
ผลมันเข้าไปนอนในกะละมังผลมัน
มึนยังมา
ขนาด เอาไว้สูงๆเลยหั่นน่ะ
มึน
มันมืดมันมึนแท้ <laughs>
อันนี้ตัวนี้
ครับ
โอ้ยจะอ่อน
ยายเสียซื้อตัวนี้ยายไปเลี้ยงไหม
ก็ก้อนนี้จะไม่เอาอยู่
<laughs> ไม่เพิ่นว่านี่เขาจองไปแล้วได้200ตัว
หมดแล้วครับ
เกษียณปุ๊บจะเปิดร้านลาบไก่งวงขายครับถ้าคุณมีไป
บ่ทันมีแล้ว
บ่ทันนี้
ตอนนี้ ถ้ารอผลตรวจโรคซื่อๆ
หมายถึง
เขาตรวจโรคเขา ตรวจโรคแล้วเขาก็สิเฮ็ดใบเคลื่อนย้ายให้เขานะ
โอ้ตรวจโรคไก่
ครับถ้าเขาไก่เขาบ่มีโรคมีหยังเขาก็สามารถออกไปเคลื่อนย้ายได้
ผู้ใดมาตรวจให้ครับ
ถ้าปศุสัตว์อำเภอ
ปศุสัตว์ อ๋อถามปศุสัตว์มาตรวจให้
เขาส่งเขาก็ เขาไปส่งเองเขาสิส่งศูนย์ขอนแก่นต้องส่งเข้าขอนแก่น
ครับ ถ้าตรวจโรคผ่านก็ไปเรื่อยๆ
ครับ ตรวจโรคผ่านก็ออกใบเคลื่อนย้ายได้
ครับออกไปเคลื่อนย้ายได้ไปลาว
15 มื้อ
คนไทย
ตัวนี้สิเขาไทยครับ
เขาไทยที่ไหน
ราชบุรี
ราชบุรีไปราชบุรี
ไปวังราชบุรีนะที่เขาสิเอาอยู่
ครับ
ไก่แก่บ่พอขาย
ชุดนี้ไปราชบุรีครับ ตอนนี้ก็คือไม่พอขาย
เป็นเมืองไทย
ถ้าสนใจอยากเลี้ยงกะ
ไม่ แต่ขายได้ดีด้วยเฮ็ดได้บ่ไหวซื้อ
ว่าบ่ไหวบ่มีคนซอย
แม่น
เขาก็มารับเอาไปแล้ว
แล้วร้านตรงข้ามเปิดขายดีเลยมันยังผู้เดียวมันบ่
ก็เฮ็ด
ลาบไก่งวงบ่
ไหว ครับร้านลาบไก่งวง
ลาบไก่งวง
เขาก็เฮ็ดแซ่บอยู่คนก็มานั่งส่วนมากก็นี่ละ
เราเฮ็ดบ่ไหว
มานั่งกินแล้วมันบ่ไหว คือมันต้องเร็วความนะครับคนมานั่ง
แม่นอยู่
แม่น สับไว้แล้วแต่คือ
แม่นแม่นซับไป
ต้องสับไว้
โอ้ครับพี่ของจริงครับ
สับไว้ขึ้นมาหั่นไว้
เพิ่นก็เฮ็ดไว้อยู่แต่ว่าเวลาเกิดราคาเราหักมันหันเราเลย
อ๋อ
ลูกก็บ่ซอย
เพิ่นว่าต้องเฮ็ดพื้นสูง
ขึ้นสูงขึ้นสูงประมาณเมตรถึงนั้นมัน
พื้นสูง 80มั้ง
เมตรนึง
80เซน
แต่ว่าคันเฮ็ดอยู่ข้างนอกน่ะต้องเฮ็ดสูงเพราะกันหมาเด้
ครับ
ระวังหมาอันเพราะมันมีแรงดึงหมดเด้ รอบนอกก็มีเด้อยู่ที่ข้างนอกก็มีหมดครับ
อืม
ใส่หมดเลยใส่หมดไทยนี่เลย
ครับ
30ไร่มันใส่หมดเลย
สันมาเนี่ยลง
คันซั่นมันหายแล้วไก่ตอกไก่งวงบ่เหลือดอกไก่บ้านบ่เหลือ
เรียบร้อยเบิด
ต้องกันหมาติ
ตอนนี้มันยังลอยเข้ามากัดอยู่มันเข้าทางเขามันเลยมันนี่ น้ำสาบกมันเลยลอดตามสาขึ้นมา
เหตุผลเพิ่นว่าต้องเฮ็ดสูงกันหมาครับ
บ่มีหมาไผดอกมันถึงเขาตายเลย
ต้องกันหมาครับ
เพราะว่าหมาคนอื่นบ่กล้าเข้าหน้าบ้าน
หมาที่เป็นศัตรู
เพราะว่า
ของไก่งวงอันนี้
ต้องยินให้เจ้าของนี่ จับโตมันบ่ได้คันจับโตมันเป็นเหี้ยนแล้ว จะได้ติดกล้องไว้ จะได้เฮ็ดกล้องไว้
อันนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ
แต่ว่า
อันนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
มันใหม่
ตัวนี้มันจะกล้วยบ่
เป็นพันธุ์ผสมไทย
ตัวนี้มันกล้วยจ้ะ
อาซิแมน
คือสุกงกอยู่
นี่น้ำหาสีขาวนี่
สังเกตเบิ่งไข่หลายๆ
พันธุ์ผสมครับ
เห็นมีคนเลี้ยง
ไข่
ผสมแล้วก็ยังไง
อยู่บ้านเก่าต้นนี้นะ
พันธุ์ผสมพันธุ์ผสม ข้างพุ่นเป็นไก่ตอก ข้างพุ่นเป็นไก่ตอกครับ เอาไก่ตอกตัวนี้คือออกนอกบ้างเอ้าตัวนี้เป็นยังไงค่อยหงายท้องเป็นยังไงนี่ มันพ่อใหญ่ ตัวนี้คือหงายท้องเป็นยังไง ไก่ตอกครับพี่พุ่นไก่ตอก นี่พันธุ์ผสม อันนี้รุ่นเล็กครับ
บ่ธรรมดาเลยครับตัวเทิกบางตัวมันเกือบ10 กิโลแต่ว่าเป็นแม่น้อย
ไก่งวง ลูกผสมครับ ไทยกับต่างประเทศครับ ฟาร์มที่อำเภอนาวัง จังหวัดหนองบัวลำภูครับ ติดถนนครับ สุระพงษ์ฟาร์ม นี่กลิ่นหัวอาหารจะมีคล้ายๆกลิ่นเหล้าครับเพราะว่าใช้ มันสำปะหลังหมักกับยีสต์ครับ นี่ก็จะเป็นการลดต้นทุนการผลิต แล้วก็ไก่ก็จะแข็งแรงไปอีก คือไก่กินเหล้ามันแข็งแรงสิไหม
ครับเราได้มาดูชมสุระพงษ์ฟาร์มแล้วนะครับ ที่นี่มีการเพาะพันธุ์เลี้ยงเพื่อทดลองหลายอย่างเช่นนี่ก็มีกวางด้วยนะครับ
ครับ
มีการเลี้ยงกวางด้วยเพื่อที่จะเป็นการศึกษาเรียนรู้เรื่องการผสมพันธุ์สัตว์นะครับ คนคนนี้ก็มีภูมิความรู้มากมาย ไว้ดูในคลิปที่2นะครับ เราจะ ให้ดูรายละเอียดแต่ละอย่างแต่ละอย่างว่าที่นี่มีองค์ความรู้อะไรที่เราจะเข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้ครับ วันนี้รายการครูเนาเล่าทุกเรื่อง คลิปชมสุระพงษ์ฟาร์ม คลิปที่ 1 ขอจบเพียงแค่นี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ชมครับ พบกันใหม่ครับคลิปที่ 2 ครับ ขอบพระคุณมากครับ โชคดีมีชัยครับ